คนเตะพี่ ตกมา
แม่ ให้พี่วันเตะ ถึงจะเหมือนให้พี่วันเตะเหมือน
โอ้ขา
อันไหนครับ อ๋ออย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
นี่แหละลง แล้วเตะ สู้ สู้อ่ะอยู่นี่ มีกล้องไหมพี่เป็นไหม
เอา มันปิดพี่
เตะสวน
พี่ กล้องปิด
เตะ ใส่แว่นเตะไหมอุ้ยหน้าแดงแป๊ดเลยอ่ะ หน้าออร่าเด้งมากเลย
ใช่
ยังไม่ได้ดื่ม
ยังนะยังไม่ได้ดื่มนะยังไม่เมาอันนี้ยังไม่เข้าซิงค์
เหมือนจะ ยกมาเลย
ต้องฝั่งเลยวะ ต้องเตะขานี้ก่อนเตะขานี้ก่อนเตะขาซ้ายก่อน ปึ๊บ
เฮ้ยไม่ได้ดิเตะไม่ได้ดิเตะมึงเตะให้ขาดไปเลย เดี๋ยวเขายกขาเองยกขาเองก็เจ็บ
เตะบ้านมาอย่างนี้เตะบ้านมาอย่างนี้ เตะบ้านมา
แบบเมื่อกี้เหยียบตีนเหยียบเท้า
คือเราเตะซ้ายก่อน
พอเตะซ้าย
นี่รู้กัน
ไม่จำเป็นต้องสูงเราเตะเท่าที่เราเตะได้ เราพูด
เสร็จแล้วก็
แค่ครึ่งเดียวครึ่งเอวเอาแค่ครึ่งเอวพอไม่ต้องไปเตะก้านคอเขา
เตะหัวพูด
เตะขวาเตะซ้ายก่อนดิเตะซ้ายก่อนนะ ไม้ขาดเตะต่ำ
ว่าแล้วเดี๋ยวเตะไข่แตก
เจ๊
ว่าให้ต่ำบ้านต่ำ
แล้ว
ก็เตะบ้านมาเลย
เฮ้ย
ครูหลบดีๆนะมันแดงมันโดน
ไม่เวลาเตะ
เหยียดอ่ะเหยียดข้อ
ไม่
ต่อยก็ได้ต่อยดีกว่าต่อยดีกว่ามันจะได้ตีลังกา
เตะเหมือนก็เตะลูกบอลทิ้งอ่ะปุ้ง
อ๋อผมอบรมมาอยู่
เตะขาแรกไม่ต่อยเอา
ซ้ำเลยนะ
แล้วปวดขึ้นมา
ผมอบรมมาอยู่ผมบล็อกเป็นอยู่
ก้าวขาผิด
ซ้ำให้มัน
1 2 3
ต่อย ประมาณนี้ถูกไหมครับ
ต่อยคือต่อยแบบ
ต่อยแล้ว
แขนออกไม่ได้ไปต่อย
แล้วครูหันไปแล้วครูหันมาหนูก็สอกอีก เอาให้ยับ
เยอะสอกเขาแล้ว
เอามา
มันต้องลงที่เดียวนะ
ค่ะ
ต้องฟาดปุ๊บ
หนูอยากเล่นบทครูที่ครูเสือโพสอะที่มันมีแบบหันหลังที่หนูให้ปู่ดูเห็นปะ หันหลังแล้วก็ตวัด
วาดถึงแม่วาดถึงไหมล่ะวาดขาให้สุดที่อ่ะ
วัด
เตะก่อนแล้วก็วาดหลังที่ผมทำอ่ะ
วัดหลังเนี่ย อ๋อเนี่ยเหรอ
เตะซ้ายก่อน
เข้าใจแต่
ตัดขา
พวกอย่างเงี้ย
ตัดขา
อ๋อเดี๋ยวนะ
ตัดขา
ขาแล้วก็วาดหางจระเข้ตัดซ้าย ปุ๊บแล้วก็วาดหางจระเข้ปุ๊บประมาณนี้แล้วไป
แล้วขาตรงๆ
ขาให้สุดครับขาให้สุดที่ตรงเลย
ขาต้องสุดเวลาทำขาต้องสุด
ประมาณนั้นแหละประมาณนี้
นั่นแหละกูจะทำตอนนี้แหละ
ประมาณนั้นแหละ
นี่แค่ลมนะเนี่ย
ส่งซิกหน่อยส่งซิกหน่อยส่ง
ปุ๊บผมก็จะลงนี่เลย
อย่างเงี้ยจะปู่ครูจะกระเด็นได้
จะลงเป็นตัว
หนูจะวาดขา
หมุนซ้ายแล้วหมุนขวา
ซ้ายก่อนแล้วหนูก็หมุนตวัด
ซ้าย โอเค ประมาณนี้
เอาไหมเอาปู่มา
อ่ะ
เอาหน้ามา
เดี๋ยว
เอาหน้ามางี้
หน้ามาก็
เอามา
ว่า
โอ้ยวิกหลุดวิกหลุดเดี๋ยว
แล้วมันก็ยันเงี้ย
เงินเยอะวิกหลุดเลย
ถ้ายันอย่างนี้ได้ก็สวยนะถ้าวาดอันตรายก็เตะซ้ายฟึบ ยันอย่างเงี้ย
อ๋อใช้ยันเอาเนาะ
แล้วยันแล้วก็ตัวล้มอย่างเงี้ย ขาผมฉีกเยอะไม่ได้ปวดขา แล้วก็นั่นมา
โอ้รู้ซี่ผมไปแล้ว
เมื่อก่อนทำได้นะ
พัวถีบยันเงี้ยให้โดนอกไม่ได้ไม่เป็นไร
เมื่อก่อนทำได้นะ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ทำไม่ได้แก่แล้ว
รู้ตัว
ตอนว่าไหม
อะไรคือแก่ปู่
ไม่ไหว
ไม่ขึ้นแล้วมันไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว กันหลังพัง
กูจากข้างหลังแล้วหนูลง
งั้นจอดนี่เฉย ประมาณนี้ซ้ายดีกว่า
ซ้ายใช่ไหม
เอาไม่ได้โชว์หน้ากล้อง action ปุ๊บปุ๊บประมาณนี้
ถ้าหันยังไงอ่ะ
แล้วอยู่ที่เลย
อ๋อ
ฟึบ
แล้วก็มอง
แค่นี้อยู่แค่นี้กล้องมันอยู่นู่น
อ๋อ
คือ ฟึบคือถ้าเตะแล้วเขามาเจาะเอา
เอาผมตรงนี้เหรอคะเล่นหมู
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ผมไม่เอาสีดำมาตัดเปลี่ยนแล้ว
เปิดกล้องยัง
อย่างเดี๋ยวผมซ้อมมือก่อนเฉย ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ยืนอยู่กับที่นะเก๊กโคกล้องอยู่นู่นยืนอยู่ที่ห้ามหันหนีเลยถ่ายเอาใหม่ ปึ๊บประมาณนี้
วิกเดียว
ประมาณนี้ นะเดี๋ยวผมไปกล้องเลยนะ
เอามือก่อนใช่ไหมคะ
ครับเอามือก่อนเดี๋ยวค่อยไปจอดที่ขา
ต้องโดนค่ะ
พี่จะไปดูกล้องนะ
ขาแล้วก้าว
แล้วพี่ก็กดตัวแดง
เพราะเราใส่ซ้ายใช่ไหม
ใส่ซ้ายก้าวซ้ายใส่ขวาก้าวขวา
หนูใส่ซ้าย
ใส่ซ้ายก้าวซ้าย
พอวาดปุ๊บรีบขากลับไปที่เดิมนะประมาณนี้เพราะว่าขาผมจะไปนี่ เอานะพร้อม
เอายัง
กล้อง
เปิดยัง
กดเลย action
ครับ
เอาใหม่เพราะว่าเมื่อกี้หนูหมุนหันหลังมา
เอาใหม่แล้วไม้แตกแล้ว
ไม่ต้องหมุนเนาะ
ไม่เกี่ยว
ลองดู
ครูบอยต่อยก็ไม่โดนโอ้โห
เดี๋ยวใช้มือตัวนี้เอาใช้มาเจาะเอา
กระแทกค่ะ ไม้นะจ๊ะจะคือ
ต่อยชกมาหน้าสวนมาหน้านิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็เสยขึ้นไปให้เลยกล้องไปกล้อง action หน้าต้องดุด้วยหน้าต้องแบบนั้นเลย
หน้าดุ
กล้อง and เดี๋ยวจะเพิ่งให้ กล้อง action ดุได้แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
หน้ามันก็ยังดุ
ยังยิ้มอยู่ดีนะเอาใหม่
หน้ายังดุ
กล้อง action อ่ะทีนี้ถ่ายเจาะใกล้ผม เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้โอเค นี่แหละ มาแล้ว ถอยขึ้นมาเสยขึ้นมาเหมือนเดิมเมื่อกี้ ประมาณนี้
ยากนะในการถอยหลัง
ยิ่งให้คอพับยิ่งยาก ยิ่งให้คอพับยิ่งยาก